ไม่เชื่อน้ำคำอีกต่อไป ลุงพลมั่นใจยูทูบเบอร์ไม่หักหลัง แอบติดเครื่องดักฟัง หมอปลาลั่นไม่เชื่อน้ำคำที่บอกว่ารัก เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2564 นายกฤษดาโลหิตดี หรือทนายโนบิตะเปิดเผยว่า ตนได้เข้าไปช่วยเหลือคดีตั้งแต่ที่มีการร้องเรียนเรื่องคลิปเสียงของเพจหมอปลาที่ปล่อยออกมา แล้วนำไปยื่นให้กับผู้บังคับการจังหวัดมุกดาหารตนยืนยันว่าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ และเข้าใจลุงที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย และสังคมเข้าใจผิดว่าเป็นผู้กระทำ ตนเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้ จึงรู้ว่าเป็นเช่นไร จึงเข้าไปช่วย เพราะเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ดี และลุงไม่มีใคร จึงทำให้เราเข้ากันได้ดี และเชื่อใจกันมา ลุงพลโดนตัดต่อภาพ โพสต์ลงในโลกโซเชียล ตนก็เป็นคนพาลุงไปแจ้งความที่ปอท.ตนอยู่เคียงข้างลุงมาโดยตลอดแต่มาวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ลุงพลมีคนอยู่รอบข้างมากมาย มีคนรักมากมาย มีคนให้คำแนะนำมากมาย มีคนอยากช่วยลุงมากมาย ตนจึงเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่ง รวมทั้งแฟนคลับลุงก็อยากให้ทนายความท่านอื่นมาดูแล ตนไม่ติดขัดอะไร และหวังว่าลุงพลจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ จนผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ ส่วนเหตุผลที่ตนต้องตัดสินใจยุติบทบาทที่ปรึกษาให้กับลุงพลเนื่องจากวันที่ 9 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ได้เดินทางไปบ้านลุงพล เพื่อไปสภ.กกตูมกับน้องโอมและน้องน้ำมนต์ เพื่อไปพบพนักงานสอบสวน เมื่อไปถึงจึงพูดคุยกับลุงพลและป้าแตน ถึงวันที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งคู่จึงเปิดเผยความรู้สึกหลังเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งตนไม่ได้เดินทางไปด้วย เพราะไม่สบาย แต่โทรคุยและแนะนำตลอดเวลา จนกระทั่งแฟนคลับลุงพลหาว่าทิ้งลุงพลบ้าง ไปอยู่ฝั่งหมอปลาบ้าง เมื่อหมอปลากับลุงพลมีเรื่องที่ไม่สบายใจกัน และแยกออกจากกัน แฟนคลับก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย สุดท้ายก็มากดดันตน เหมือนพยายามให้ตนเลือกข้าง แต่เลือกไม่ได้ ตามจรรยาบรรณของทนายความ แฟนคลับก็กล่าวหาว่าตนเป็นนกสองหัวบ้าง เป็นสายสืบบ้าง เป็นไส้ศึกบ้าง ประเด็นที่ตนตัดสินใจยุติบทบาทเพราะได้แนะนำให้ลุงพลป้าแตนเปิดใจคุยกับหมอปลาและพี่น้ำฟ้าเรื่องเครื่องดักฟัง ตนก็แนะนำว่าเป็นเครื่อง GPS ไม่ใช่เครื่องดักฟัง ในเครื่องมีซิมการ์ดสามารถตรวจสอบได้ แต่ลุงบอกว่าไม่อยากตรวจ ตนจึงแนะนำให้ลุงป้าไปคุยกับหมอปลาจะได้หมดความสงสัยกันและกัน เพราะนี่คือสาเหตุที่ลุงพลระแวงหมอปลากับพี่น้ำฟ้า จนนำไปสู่การถอดกล้องวงจรปิดที่บ้านออก ทั้งในรถของลุงพลด้วย การทำงานจึงเริ่มลำบากขึ้นในฐานะที่ปรึกษา จึงบอกกับลุงพลว่าโอกาสที่ลุงจะถูกหมายจับและตกเป็นผู้ต้องหามีโอกาสสูง ดังนั้นต้องสามัคคีกันไว้ และให้รีบไปคุยกับหมอปลากับพี่น้ำฟ้า เพราะศึกนอกกำลังจะมา ดังนั้นอย่าเปิดศึกกันเอง ให้รักสามัคคีกันไว้ หลังจากนั้นวันที่ 10 มกราคม 2564 เมื่อเสร็จสิ้นธุระ ตนจึงเดินทางกลับบ้าน ซึ่งตนก็โดนทั้งแฟนคลับทั้งสองฝ่ายเข้ามาต่อว่า อย่างไรก็ตาม ตนจึงกลับมาถามตัวเองว่า ช่วยลุงพลแล้วได้อะไร ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง กระทั่งวันที่ตนกลับบ้าน ป้าแตนช่วยค่าน้ำมันมา 3,500 บาท ซึ่งตนบอกว่าถ้าเป็นค่าจ้างจะขอไม่รับ แต่ป้าบอกว่าช่วยค่าเดินทางจึงรับไว้ ในขณะที่กำลังขับรถ ระหว่างกลับบ้าน ยอมรับว่าถึงขั้นเสียน้ำตา ถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ หลังจากนี้จะติดตามหาข้อเท็จจริงว่าเครื่องดักฟังเป็นของใครกันแน่ เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และเรื่องนี้จะได้กระจ่างสักที ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีรายงานบรรยากาศที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่บ้านของลุงพลได้จัดกิจกรรม ปั่นปันสุข เป็นการแจกผ้าห่มผู้สูงอายุ โดยให้ยูทูบเบอร์มีส่วนร่วม โดยการปั่นจักรยาน นำผ้าห่มไปแจกถึงหมู่บ้าน ซึ่งผ้าห่มดังกล่าว แฟนคลับของลุงพลกับป้าแตนได้ส่งมาให้ เนื่องจากช่วงนี้อากาศหนาว 8-11 องศาเซลเซียส ทำให้ชาวบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ได้รับผลกระทบจากความหนาวเย็น โดยวันนี้ลุงพลป้าแตน พร้อมด้วยยูทูบเบอร์ได้นำผ้าห่มจำนวน 44 ผืน ไปแจกผู้สูงอายุบ้านกวนบุญ โดยการมอบผ่านผู้ใหญ่บ้าน ลุงพลกล่าวว่าผ้าห่มทั้งหมดที่นำมามอบมาจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ มีจำนวนทั้งสิ้น 144 ผืน ซึ่งตนกับป้าแตนก็ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ ส่งผ่านผ้าห่มถึงผู้นำชุมชน เบื้องต้นวันนี้ได้นำมามอบให้หมู่บ้านกวนบุญจำนวน 44 ผืน ส่วนที่เหลือจะแจกหมู่บ้านข้างเคียงในวันถัดไปสำหรับขั้นตอนการแจก ผู้นำชุมชนก็จะเช็ครายชื่อลูกบ้านที่เป็นผู้สูงอายุ แล้วนำผ้าห่มไปมอบตามรายชื่อจนครบ ทั้งนี้ตนขอขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุน ขณะนี้มีผู้ใจบุญหลายท่านติดต่อเข้ามา อยากส่งผ้าห่มมาให้เพิ่ม ด้านนายนุ่นกวนโท ผู้ใหญ่บ้านกวนบุญ กล่าวขอบคุณลุงพลกับป้าแตน รวมถึงขอบคุณแฟนคลับ ลุงกับป้าที่ได้ส่งมอบผ้าห่มมาให้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้สูงอายุ ในฐานะผู้นำชุมชนก็รู้สึกดีใจ พร้อมอวยพรให้ผู้ใจบุญ ให้โชคดีสุขภาพแข็งแรง ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับป้าแตนถึงกรณีการถอนตัวของทนายโนบิ ป้าแตนกล่าวว่าแล้วแต่สิทธิ์ของทนาย เพราะตอนที่ทนายโนบิเข้ามาก็บอกว่ามาด้วยใจ แต่เมื่อตัดสินใจที่จะไปป้าแตนก็ไม่ห้าม เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา โดยป้าแตนยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ยกตัวอย่างวันที่ตำรวจเก็บวัตถุพยานจากโอมและน้ำมนต์ ทนายโนบิก็เดินทางมาช่วย หลังจากเสร็จสิ้นก็ทานข้าวด้วยกันและพูดคุยกันปกติ ก่อนที่ทนายโนบิจะเดินทางกลับ แล้วไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก ส่วนเหตุผลในการถอนตัวป้าแตนก็ไม่ทราบ แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการทะเลาะกันสำหรับคดีของน้องชมพู่ ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลอะไรมาก เพราะถือว่าเรื่องเกิดขึ้นมานาน เราผ่านอะไรหนักๆมาหลายอย่าง ก็คงต้องสู้ต่อไป ส่วนจะส่งผลกระทบอะไรหรือไม่ ป้าแตนมองว่าคนออกไปก็มี คนจะเข้ามาก็มี ส่วนกรณีทนายรัชพลที่ประกาศมาตลอดว่าจะให้ความช่วยเหลือ ป้าแตนก็ยินดีหากทนายรัชพลจะช่วย ส่วนในเรื่องเครื่องดักฟัง ป้าแตนยังไม่คิดที่จะแจ้งความ เพราะส่วนตัวไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วป้าแตนก็ไม่ได้สนใจดราม่าโซเชียลด้วย ซึ่งตนก็ใช้ชีวิตตามปกติ หากวันใดตำรวจจับตัวคนร้ายได้ ความจริงทุกอย่างคงจะปรากฏเอง ลุงพลได้เดินทางไปตรวจดูงานการก่อสร้าง เทพื้นศาลาที่พักสงฆ์เวฬุวัน หรือสำนักสงฆ์ภูหลวง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งวันนี้เริ่มการเทพื้นเป็นวันแรก คาดว่าใช้เวลาประมาณ 10 วันจึงจะแล้วเสร็จ จากนั้นลุงพลได้ให้สัมภาษณ์กรณีทนายโนบิ ประกาศถอนตัวจะไม่ให้ความช่วยเหลือทางคดี ว่ามาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน และตนไม่ทราบเหตุผลของทนายโนบิ แต่คิดว่าคงไม่ส่งผลกระทบทางคดี เพราะทางผบ.ตร.เคยแถลงว่ายังไม่สงสัยใคร ดังนั้นตนก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนด้านทนายรัชพลก็มีการพูดคุยกันในเรื่องการสร้างพญานาค แต่ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องคดี หลังจากนี้หากทนายรัชพลจะเข้ามาช่วยเหลือ ก็คงต้องดูก่อน เพราะทนายโนบิก็เข้ามาตั้งแต่แรก ดังนั้นขึ้นอยู่กับทนายแต่ละคนว่าจะคุยกันอย่างไร ส่วนการเจอเครื่องดักฟัง สาเหตุที่ตนไม่ต้องการสืบหาเจ้าของ เพราะมองว่ากรณีดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีชมพู่ ซึ่งตนก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเครื่องดักฟัง ลุงพลกล่าวว่าผมปล่อยวางแล้ว ทั้งนี้กรณีที่ในวันที่ 14 มกราคม 2564 นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะเดินทางมาบ้านกกอก แล้วจะเข้าเยี่ยมพูดคุยกับพ่อแม่ชมพู่นั้น ลุงพลกล่าวว่าหากนายอัจฉริยะเดินทางมาบ้านกกอก ก็ขอเชิญมาที่บ้านตนด้วย เพราะมีเรื่องอยากพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ยูทูบเบอร์คนใกล้ชิดลุงพล ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง ถามกลับ ผมจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไม ลั่น คนใส่ร้ายมีเป้าหมายเกาะกระแส เพราะผมเป็นคนดัง จากกรณีการพบเครื่องดักฟังในรถของลุงพล ต่อมาโซเชียลก็ออกมาแฉว่าเป็นของยูทูบเบอร์คนใกล้ชิด เจ้าของวลีจะเอาลุงผมไปไหน จากกรณีเหตุการณ์ขวางรถตำรวจ ในวันที่ลุงพลกับป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ ล่าสุดวันที่ 13 มกราคม 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนายธนากรธนันไทยสงฆ์หรืออ๋อ เจ้าของวลี จะเอาลุงผมไปไหน ยูทูบเบอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์ขวางรถตำรวจ กล่าวยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนทำแต่ถูกกล่าวหา ผมจะทำไปทำไม ผมจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไม ผมเชื่อว่าคนกล่าวหาคงจะเกาะกระแสเพื่อเอายอดวิว เพราะผมเป็นคนดังแล้ว แต่ทั้งนี้ตนจะไม่ไปแจ้งความและจะไม่โต้ตอบใดๆทั้งสิ้น ผมไม่สนใจนักเลงคีย์บอร์ด ให้มาเจอคนจริงอย่างผมหน่อย เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่า กรณีเครื่องดักฟังนั้นอยากให้มีการตรวจสอบ หรืออยากทราบหรือไม่ว่าใครเป็นเจ้าของ นายธนากรตอบว่า เรื่องนี้ก็แล้วแต่ลุงพล เครื่องดักฟังผมไม่รู้จัก ผมยังไม่เคยเห็นเลย ส่วนความคืบหน้ากรณีขวางรถตำรวจ ตนได้นำกระเช้าไปขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.กกตูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมอปลาเผย ลุงเคยเช็คซิมเครื่องดักฟัง ก่อนอ้างว่าซิมหาย แนะนำไปแจ้งความ ถ้าไม่แจ้งความเป็นคนใช้ไม่ได้ น้อยใจถูกติ่งลุงพลหาว่าเป็นหมอปลาแอบดักฟัง ถามถ้าลุงยังรักและเคารพ อย่าดีแต่พูด คนเคารพกันเขาไม่ทำแบบนี้ ด้านนายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลาอยากฝากถึงลุงพล และแฟนคลับลุงพลว่าต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เอาเครื่องดักฟังแอบมาติดตั้งในรถ เพราะคนแบบนี้ใช้ไม่ได้ แต่วันนี้ลุงบอกว่าซิมหาย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลุงเคยบอกว่าเคยมียูทูบเบอร์เอาซิมไปเช็คด้วยการใส่มือถือ แล้วโทรเข้าเครื่อง แสดงว่าลุงพลต้องรู้หมายเลขของซิมนั้น อย่าบอกว่าวันนี้จำเบอร์นั้นไม่ได้ เรื่องแฟนคลับของลุงพลที่กล่าวโจมตีนั้น ตนอยากถามกลับว่าถ้าตนแอบซ่อนเครื่องดักฟัง ตนจะได้ประโยชน์อะไร ตลอดเวลาที่ผ่านมาตนปกป้องลุงพลมาโดยตลอด ลุงพลลองคิดดู ลุงพลต้องไปแจ้งความ ไม่อย่างนั้นลุงพลจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะคนทั้งประเทศอยากรู้ว่าใครดักฟังลุง และที่ลุงพลบอกว่ายังรักและเคารพตนและภรรยาของตน อยากบอกว่าลุงอย่าดีแต่พูด อยากให้ลุงลองทำให้ดู สิ่งที่ลุงทำไม่ได้เรียกว่าเคารพ แต่เขาเรียกว่าอย่างลบ คนที่เคารพกันเขาไม่ทำแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ